ที่ตะกั่วดำๆเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันโยนเล่นตะกี้บ่เข้าใจ เออ
เอามาสร้างพระสร้างของขลัง
หลวงหลวงปู่วังไอ้นับอันนับหัวพระพวงความงาม ลายคนไหน พวกใส่กลับไม่ ตั้งนักพระนักกันเรื่อง ไปไปมันก็นักกันแล้ว แล้วแต่ใครสิขับเอามันหลายเนาะ พระมันก็ปล่อยว่างที่เชียวก็ หลวงปู่แว่นไปเดินธุดงค์ได้ของดีมาหมดเลยค่ะ นักหนังสือฝรั่งมันยิ่งเลย ใครยังบอกออกยัง ยิ่งออก ยิ่งออกแต่บทุก มันให้สิบเอ็ดล้าน พระพุทธให้
ให้ให้ให้จริง
ให้จริง ให้สิบเอ็ดล้านพุทธไปปักหลักให้แล้วก็ให้เงิน เพิ่นเอามาสร้างวัด ตั้งนั้นมันจะไปนี่ ลูกผู้ว่ากั้นใจโอ้โอ้ของกูแตกคนละเพื่อน
ลองของ
พลังคนผ่านตะกี้น่ะ เอาย่างน้ำลังหลวงปู่หลวงตานั้นได้ความรู้หลายเลยได้
โอ้ดูตรงนี้ดิ โอ้โห
ถ้าลูกเขาหล่อ เขากลับไปดูว่า ก็มีเขาก่อน
สามสิบปีมีตู้อยู่ไม่ใต้อยู่อ่ะ นี่ซื้อซื้อพาวเวอร์นั่นนี่ ซื้อพาวเวอร์
ถ่ายถ่ายถ่ายเอาเมื่ออ้างคน
เอาไปให้
ตรงนี้มันตรงนี้มันเป็นฉากที่แบบ
เอาไปให้ลูกพี่ดู
อลังการมากเลยนะเนี่ย
เอาไปให้ลูกพี่จ่ายเงินมาอีกสองพัน
<laughs> ค่าวิว
เออ
บอกไม่พอนะเนี่ย โอ้ได้เห็นนี่เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้
อ่าสวยจังวะ
หาเงินในลาวตะกี้นั้นหาได้ หาดีเลยนะ
ทำพระอินทร์
หาเงินสวยวันนะ
กฐินเหรอ
ทำพระอินทร์
มีเบิด
กฐินพระป่า
<laughs> มีเบิดเหรอ
ใช่
หาเงินงานศพหลวงพ่อแก่นะก็จักไหลมาใส่เงินเป็นกระตา
บารมีเนาะ
เออ
สิบลาย
เนาะ
เอาใช่ไหมเดียว
เนี่ย
<laughs> อย่าว่าแต่ดูดเลย
สิบลายเนาะ
แค่มันแค่มันสะกิดหน่อยนึงก็ <laughs> ตีลังกาแล้ว
ขึ้นไว้สิ้นลายเลยนะ
หายวับไปเลยแหละ
ยังไง
ในตัวเมืองมาแท้ๆ
ไม่ได้ไปใช่ไหม
ฮะ ตัวตัวนะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปแล้ว
เวียงจันทน์
พอละพอละ
สีเชียงใหม่ข้ามผูกสีเชียงใหม่ท่าบ่อสีเชียงใหม่
คือว่าดูดูคลิปก็จินตนาการได้แล้ว
อันนั้นอันนั้นก็มีอันสะพานไหนมีสะพานไปนี่ไหน
ก็เหมือนบ้านเรานะสี่ร้อยนอนคืนเปล่า เอาฝรั่ง สองกิโล
นี่นี่พระพระเดินธุดงค์เนี่ย
อืม
ตามเสาไฟไปเนี่ยกลับถึงบ้านเราเนอะนะ
เอา
เออ
เสาไฟที่เป็นเหล็กน่ะ
เสาไฟใหญ่ใช่ไหม
เอา
อ่าเสาไฟใหญ่มันมันไปที่บ้านเราเนอะไหน
ใช่
เขาซื้อไฟบ้านเราใช่ไหม
เอาซื้อไฟจากเขื่อนน้ำงึมไงมันมาจากนู่นจะปาสักนู่น
อ๋อ อย่างนี้ไม่ต้องกลัวหลง
อืม
อ่า กับ
ครับ
ฮอดประเทศไทยเนี่ยเขาซื้อไฟน้ำเขาเด้
เออ ดูเสาไฟเป็นหลัก
นำนำไปฮอดบ้านเสียเครือบ้านดอนผู้นี้
เออ
<laughs>
เสาไฟอันนี้
ใช่
โอ้โหอะไรนี่
ไม่มีหลงใช่ไหม
อืม
พระจันทร์เหรอ
นี่ดาวอะไรเนี่ย
ดาวพระจันทร์พระจันทร์
ถ้าเป็นเออบ้านเราก็ถามหาอบตใช่ไหม
ผิวพระจันทร์ไง
ตรงนี้แหละกว้าง
โอ้โห
<laughs> บ้านเขาไม่มีอบตนะ
เบิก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 เขาแซงอ่ะมือเบิกเบิก
แรงเลย
<laughs>
อ๋อคันนี้นะเนี่ยที่ไปเรียนราชภัฏน่ะ
เออโอ้โห
คันนี้แหละที่ไปเรียนราชภัฏน่ะ
วิ่งเหมือนถนนเรียบ
ที่คุยกับผมอ่ะ เขาบอกว่าเขาไปเรียนอยู่ราชภัฏสกลนคร
ปลาโด
ฟอร์จูโน่คันนู้นอ่ะ
มันมีแต่รถแบบนี้นะ
ถ้าไม่ใช่รถแบบนี้มันก็ไปไม่ได้ไงมัน
เออ
ต้องเอาค่อยต้องเอารถไฟมานะมาแทน
กลายเป็นเป็นเป็นประเทศที่
แม่น
ต้องใช้รถอะนะ
ฮะ
แม่น
เดี๋ยวมันเบิดงวดก่อน
ต้องเอารถเจ้ามาเบิดงวดเลยปุ๊บเบิดงวดปุ๊บก็คือข้าม
ไม่ เอาหมดงวดดีกว่า มันให้มันเป็นโตโยต้าเลย
จริงๆทำเป็นไอ้นี่
โอ้เขาปลูกอ้อยด้วยนะมีอ้อยอ้อยหรืออะไรเนี่ย
แต่น้ำเขาใสมากเลยนะ
อ๋อมีกอไข่พร้อมได้
คือน้ำอูเนอตะกี้เลย
มีกอไข่พร้อมเห็นบ่
เออแต่สังเกตน้ำเขาไม่มีขุ่นเลย
แล้วมีกอไข่แล้วมีปลาเกี่ยวไก่แหละ
มีกอ มีมีกอไข่นำ
อ่ามีมีก็ คือน้ำอูเนอตะกี้เลยภูมิ
เออ เออมันต้องมีปลาเกี่ยวไก่เลย
อ่า
ตอนนี้มันไม่มีเลยปลาปลาเกี่ยวไก่ไง
แต่ลาวมันยังมีอยู่ได้
บ่มีแล้ว
ปลานั่นนะว่าจะกินปลาหมูปลาหมูเตา
นะ ใช่นั่ง
สั่นเลย
กินแล้วก็เปลี่ยน
แม่นบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้บ่เห็นเขาไว้ใส่ตุ๊ก
ไม่ได้
มันอยู่ในน้ำ
เอาไปทำอะไร
ได้ปลา
อ่า
ตั้งโชว์
ปลาเกี่ยวไก่
ก็ได้นะ
กับปลาผัด
แต่ไปดูร้านอยู่
อ่า
ลาบเนาะ
น้ำบ่แห้งเด้ปลากูมือน้ำบ่แห้งปลาบ่มีปลาผัด แล้วก็น้ำแห้งมันสิมีปลาผัด
ห้าสิบบาทเดี๋ยวเราซื้อ ไม่แล้วก็เอาไปใส่เบียร์เวลา เขาไปนั่งกินเขาใส่ใช่ เออนั่นแหละ เด็ด มันทำ โอ้ร้อนละ อีกคนลงละเกือบไปนู่นละ หมูอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาเลนคู่เลยวะ มาแบบโหดมาก
แซ่บมาเลย
เก่งขนาดเนาะ
สังฆทาน เสีย
หลังว่าขับมือ
เห็นมีฮีโน่ฮีโน่อะไรเนาะ เนี่ยมีพวกหน้ายาว
โอ้ย คลาสสิกเลยตัวนี้
ใช่ อันนี้ผมเห็นอยู่ในอเมริกานะ
เออเคยเห็นอเมริกาที่มันรีวิวว่า
ใช่
ที่มันขับอะไรเนี่ย
หัวลากไงจะสูงหัวลากอ่ะ
โอ้โห เออ
ใช่ไหม
รถมันแบบสวยแล้วก็นอนได้
โคตรเท่เลย
ซื้ออะไรก็ซื้อมันเป็นทำทั้งตัว
แล้วเงินดีด้วยนะ
นะ
เป็นชั่วโมง
โอ้โห
บ่เป็น
รอบละรอบละสอง
ซื้ออย่าง
ราคา
คิดเป็นชั่วโมงอะ
ราคาเฮากับราคามัน
แต่เขาวิ่งประมาณ
บังคับให้มันเว้าบอก
พันกว่าโลนะ
ใช่ใช่
ราคาเงินไทย
เออ ก็บ่กล้าซื้อ
มันเป็นเครื่องเครื่องบินใช่ไหมนี่
อย่าได้แบบ
ข้ามไปเม็กซิโกไป
เครื่อง
เนี่ยไอไอตัวหน้ายาวแบบเมื่อกี้แหละ
อันนี้มาจากเราเนี่ย
เวลามันทอนมันทอนเงินไทยเหรอ
เนี่ยญี่ปุ่น
ตอนเมืองไทย
นครสวรรค์ รถปูน ตัวรอบใช่ไหมนครสวรรค์
อ่า เลย
มันไปต้มผักกาดดอง
แล้วแต่ที่ผมดูเขาเขาบอกว่ารอบหนึ่งสองแสนต่ำ
เขายังธรรมชาติเบิ่งน้ำเก่าน้ำนองเขายังหักใส เนาะธรรมชาติยังยังสมบูรณ์นะ
แล้วมันบุ้ยไผ่ใส่เนาะ
ยูทูบเบอร์นั่นแหละ
ถ้าบ้านเฮาในน้ำมัน
พูด
กระทรวงหัวล่า
ก็ยังมันสิขุ่น
เขาไม่ได้โดนอย่างน้ำกับเจ้ามัน
เออ ต้องมีอะไร ตาย
มันซาด
ใช่
ว่าง่ายๆมันบ่มีไผมากวน
ใช่นั่นแหละ ครับ
เออ
<laughs> บ้านเราบ่กวนมันกวนนี่ตึกแหแน่พี่สังแน่
มีเบิด
ก็ต้องสอบอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่นเอารถไถไปดุด
เห็นไหมเขาเห็นไหมเขาซื้อรถอีกคันหนึ่งเลย สีขาว
เพิ่นจก มันก็เลยคุ้น
เขาบอกว่าหาคนขับอยู่
มวยธรรมชาติอยู่ซื่อๆเนาะ
อืม
ใช่แล้วมันมีค่าเวลารอเราไม่ได้ลงของนี้มันเข้าให้ค่าเสียเวลาด้วยนะ
อืม
ชั่วโมงละกี่เหรียญกี่เหรียญ
ไม่ถูก
กินให้หมด
แต่ตอนนี้พี่สาวผมบอกว่าค่าเงินมันต่ำ
เออ มันไม่มีหลอด
ต่ำ เออเขาเสียง
หืม
ที่ใส่
เช่าเช่าอยู่ไหม
มันกินไม่ได้มันขมมันกาแฟ
เช่า แอมมันเช่า
แต่ว่าว่ารถทำไม
เดือนละเท่าไหร่
อยู่คนเดียวเหรอ
เยอะจัง
ใช่
อืม
ไปเช่าเหมือนไอ้อพาร์ตเมนต์เรานั่นแหละ
รถเยอะจัง
ใช่ห้าหมื่นเท่าไหร่แหละต่อเดือน
ต้องมีแตลอดใหญ่ๆเนาะ
โอ้ โอ้โหเจอค่าเช่าก็
อืม รถขนส่งทั้งนั้นเลย
แล้วงวดรถมันอีก
นำถนนนะ
รถก็
รถดี
รถก็สองหมื่นกว่าบาทมั้ง
ไม่มีถูกกว่านั้นเลยเหรอ
มันมีรถน้อยประเทศลาวมีแต่
ฮะ
ถูกกว่านั้นไม่มีแล้ว
รถใหญ่ๆมันมีรถกระป๊อดกระแป๊ดเฮา
ก็อยู่นอกเมืองอ่ะประมาณสี่สิบโลห้าสิบโล
ก็ เลือกที่ถูกแล้วเนาะ
อันนี้ประมาณยี่สิบโลอ่ะ
อืม
รถที่นี่มันไม่ค่อยมี
ใช่
อย่างนี้มันต้องอยู่แบบแชร์กันเนาะ
ภาษี
อืม
รถขโมยมาข้ามมานี่แล้ว
มันก็อยู่ได้นะ ไม่มันแชร์
เออ แต่ยังว่าแบบมันสบายใจว่ะ
มันเคยอยู่กับเขาแล้วไง
ส่วนตัว
เขาเขาบอกว่า
ไม่ว่ามอไซค์ว่าปิกอัพมาเข้ามานี่แล้วก็
ยังแฟนอะไรของมันไม่รู้เนี่ย
เออ
หมดสิทธิ์
กลัวแฟนเขาไปชอบมันอะไรอย่างนี้
ตำรวจจับ
กติกาอะไรมันเยอะเออ
จะเออนั่นแหละ
นั่นแหละ อึดอัดทางด้านใจอะ
มันก็เอาเด็กมานอนด้วย
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยจะบอกนะซุ้มร้านอาหาร
เออมันส่วนมากมันจะ
โอ้ย
มันจะมานี่หมดเลยข้ามมาฝั่งลาวหมด
เสาร์อาทิตย์ก็
อันนี้มันรีสอร์ท
ลูกเจ้านายมันก็มานอนด้วยวันวันก็วันธรรมดาไปรับโรงเรียนมา
มันมีน้ำ
โอ้แต่ไปกี่ปีแล้วเนี่ยไม่
ก็นอนด้วย
หรือว่ายามอันนั้นมันมี
กลับ สอง
สามปี
น้ำหล่นเนาะ
สามปีแล้วเนาะ
สองปีสามปี
ร้านอาหารเขา
นั่นแหละใครจะเข้ามาปิด
พ่อไง
กลืนแล้วมั้ง
ไม่แต่ก่อนมันมีน้ำไง
พ่อเนี่ย ฮะ
เพราะมันเป็น
ร้านอาหารเปิดร้านอาหาร
ช่วงเทศกาลน้ำเขาปล่อยน้ำ
กลืนแล้วสามปีเนี่ย
ที่นี่เขากำลังสร้าง
สามปีครับ
อืม
พ่อยังไงเขา
เขากำลังสร้าง
ช่วง
มันจะให้พ่อไปยัง
ทาง
เขามีแม่น้ำ
ไงพ่อเดินเรื่องอยู่
เขากำลังทำครัวอยู่
ปล่อยไง
ครับ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปหาเงี้ยเหรอ
ไป ไปช่วยด้วยไปเยี่ยมไปเล่นใช่ เขาบอกบอกพ่อกับแม่ไปเลย
ธุรกิจอะไรก็ไม่ได้นะ
แม่ผมไม่ไปกลัวเครื่องบิน
ได้
ไอ้ภูมิก็จะไปตามรอยนี่เหรอ
แย่ ใกล้ ใกล้กับ
ใช่ถ้าถ้าได้ไฟเขียว
ทำ ทำร้านทำอะไรเนี่ยนะ
ใช่ ทำอาหารไทยนี่แหละ
เออ เราเป็นคนขายหรือเราเป็นเชฟ
มันเป็นเชฟนะ
เป็นเชฟเหรอ
ทำทุกอย่างในร้านอ่ะ
อ๋อ ทั้งผลิตทั้งขาย
เก็บตังค์โอ้ทั้งหมดล้างจงล้างจานอะไร
อ๋อ ต่อไปเปิดเองได้นะ
เขามันเขาชวนมันเปิดลงทุนอยู่แต่มันบอกว่าไม่ลงดีกว่าเป็นลูกจ้างดีกว่า
อยากพูดเอาสักเมื่อไรแต่ละ
อย่าเพิ่งไปเสี่ยงนะ
ใช่
องค์ให้อ่ะมันจะ
มันยังให้มัน
อ่า
มีส่วน
เก่าๆไว้เลยนะ
เป็นลูกจ้างก่อนตอนนี้
จะได้ดีไม่ดีอิสระ
เพิ่งไปเสี่ยง
นอนเป็นหลักเป็นหลัก
เขาชวนมันลงทุนอยู่นะเปิดร้านอะ แต่ว่ามันว่าวันหนึ่ง
เอาเบิ่งในนี่ปะขึ้นไปมันก็เป็นสิเป็นลานนะ
วันหนึ่งมันขายได้ประมาณ
เป็นลานมีห่มไม้ห่มตอกเด้
ร้อยห้าสิบประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเหรียญ
อยู่เรื่องอ่ะ
อ่า
ต่อคนนะ
เออ
บ่แม่นได้เฮาเลียไปมันสิบ่มีบ่อนนั่งถ้าเฮาขึ้นไปมันสิเป็นลานกว้างมีห่มไม้
ก็เหรียญ
มอง
ตักคนได้เด้
หนึ่งก็
มอง
สามสิบสอง
แยกเนาะ
เออเฮามองไปแล้วคือว่ามันบ่มีที่ที่ยืนน่ะนะ
บาทก็วันละสามพันกว่าหกพัน หกพันวันนี่แหละ แต่สาขาอื่นอ่ะวันเขาได้วันละวันละหมื่นก็ได้นะ
ยังไม่ออกจากตรงนี้
เพราะว่า มันอยู่ในแล้วแต่คนแบบว่าทัวร์แบบเราเนี่ย
หกพันเราเราถือว่าเยอะ
นะ
กับกับสำหรับค่าครองชีพ
ไม่เยอะมันบอกไม่เยอะเลย
ไม่เยอะเลย
ใช่ ก็อยู่ได้
ค่าเช่าห้องก็
นั่นแหละใช่ต่อห้องต่อห้องแล้วมัน
เออเขาขุดจิหล่อได้หั่น
วันละพัน
เห็นบ่
ใช่แล้วก็ไอ้
เห็นบ่
เห็น
ที่ไหน
แน่ๆเขาขุดจิหล่อได้หั่น
เพื่อนรถมันอีก มันซื้อรถอยู่นู่นไง
อ่า พูดเกียบ
ยักษ์
พูดเกียบตะกี้อะนะ
เออเขาขุดจิหล่อได้หั่น
อยู่ในป่าเลยแหละ
ใช่
หมุนเข้าไปในป่าบ่
โอ้มันเป็น
มันมี
มันเป็นมันบ่
พูดมาฟัง
มันทำไมกับขี่สากล
มันเป็นเป็นหลุมเป็นหลุมคือเดียวเขาขุดใส่มาเขาขุดสมัยยังน้อยหั่นนะ
อ่า อ่าอ่าใช่
บางครั้งมันขับขับรถจาก
โอ้ยยามนี้ยามจิหล่อเด้
จากที่ทำงานจากที่ทำงานมันไปเยี่ยมลุง
น้องยังน้อยพูดเกียดไปหลอกหลอก
เหมือนว่าจากสกลไปโคราชเลยนะ
อืม
ระวัง
พูดเอาแมลง
แต่ทางมันทางมันตรงไม่ไม่ขึ้นเขาไม่อะไร
แมลงตัวละสองบาทถ้าไม่ค่อย
โอ้ดีหั่นว่าเด็กน้อยเล่นน้ำ
ไปเยี่ยมไปเล่น
ตัวจิ้งโป่งมันนะภาษาไทย
เออนั่นแหละพี่โก้
กินหมดแมลง หนอน หนอนไผ่หนอน อะไรก็ไปกิน
วันนี้มันให้พ่อไป โอ้เดือน
สงสัยจูราสสิกพาร์คเนี่ยเขาสิมาถ่ายอยู่ลาวแน่ๆเลย
โอ้
เพราะมันคล้ายๆมากเลย
บรรยากาศอะ
เออ ถ่ายภูเขาเสร็จแล้วก็ไปใส่
ใส่กราฟิกอะเนาะ
ซีจี ไอ้ ซี จี อีกทีหนึ่งก็ใส่
เจ้า
ใส่เอไอไอ ไอไอ้นั่นไอไอพวกไดโนเสาร์บินไปบินมา
แล้วกราฟิก
เออ
รถอะไรวะ เราไม่เคยเห็นรถพวกนี้เลยวะ
เข้าไปไหม
ถ้ำอะไรพระ
ลองมาเสื่อม
พระ อ๋
ถ้ำพระจันทร์
มันมาเสื่อมเราไง
รัสเซีย
ถ้ำพระจันทร์
ไปแล้วบ๊ายบายรู้แล้ว
อ๋อเราเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม
รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ เราเลยมาแล้ว
เราไปตอนแรกเราไปเที่ยวที่ไหน
นี่อ่ะ
อะไรอ่ะ จำไม่ได้อะไรนะพี่ดู
ปลาเสื่อมเราไปดูปลาเสื่อม
ครับปลาเสื่อม
อืม
ไปถึง
ก็มีกระได
เราแนะนำครับ
ขึ้นที่ถ้ำใต้ถ้ำ สวยๆอ่ะ
อ๋อ ที่มีน้ำอ่ะ
เออ น้ำใสๆ
ที่ไหนก็ไม่เท่าถ้ำนี้เนาะสวย
ถึงขับมอเตอร์ไซค์นี่อันตรายนะมันนี่รถใหญ่เยอะเลยเนาะ
ถ้ำเดียว อยู่ใกล้
เออ
พูดถึงว่า
แต่คนชอบก็ชอบไง
ถ้าไม่ไม่ไปหลายที่เที่ยวที่เดียว
แต่ฝรั่งไงเขาชอบ
เออ
เหลืออิ่ม
รถใหญ่เยอะนะขับมอเตอร์ไซค์นี่อันตราย
หลังเนาะ พี่ยังชอบ
โอ้มีแต่รถใหญ่
โหอะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ๆเออแซงเข้าไปบักเสียงเมียงรถตำรวจบอก
นิสสันอะไรเนี่ย
มันแซงแบบนี้จนเฉยกันแล้ว
นิสสันฟอนเทียเหรอ
จนเราไม่ตื่นรถใหญ่นะ อืม
ไม่เราน่าจะมันมีกีการกัน
นี่เห็นหน้า
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยล่ะ
มีพื้นดิน
ประมาทดูกล้องวงจรปิดเลยครับ
มีแค่นี้แหละ มันถึงลำบากไงมันมีที่ทำกินเก็บเข้า
โอ้ยแท้งสามร้อย
งามเลย เป็นรถไฟฟ้าแบบว่า
รถไฟฟ้าแต่มันมัน
ของอะไร
มันเป็นโฟวินมันเป็นรถ
เจเจล่าเหรอ
รถ ทรงของไม่ใช่ไอ้
แทง
รถของ รถของ ไอ้อันนั้นนะรถของ
ชาดา
เออไม่ไอ้อะไรวะ G เออ จี ดับเบิลยู เอ่อ จี ดับเบิลยู เอ็ม
แทงสามร้อยพวกเจโค เจโค
ท่าแขกแล้วใช่ไหมหกโล โอ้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 
มันเขียนว่ายังไงหกโลอ่ะ
หกเคมไงหกกิโล
หลัก หลักกิโลมันเนี่ย
โอ้โหตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเลย
ซาว
เหมือนในเหมือนในจูราสสิกพาร์คเลยเนี่ย เนี่ย
ดูหนังเยอะนะนะ
เออดูหนังเยอะมันก็เลยโอ้โห
จินตนาการเยอะเหมือนกันนะ
เออ
เอาไปตัดต่อกับถ้ำอย่างเงี้ยแป๊บเดียวแล้วก็ใส่รูปการ์ตูนเข้าไปก็
เอาไปตัดต่อกระถ้ำอย่างเงี้ย
ได้เรื่อง
เออ โอ้โหแม่งวิว
มันอยู่ฝั่งไหนผมซ้ายหรือขวา
อะไร
ตลาด กี่โม กิโล
นี่เดี๋ยวมาสะป่าอะไรแบบนี้นะ น้ำแห้ง เดี๋ยวนี่อุ่นระเบิดนี่
เนาะ
อืม
คือแท้
แยกแล้วมันมีน้องกว้าง เดี๋ยวเขาก็ปล่อยน้ำอีกเนาะเดินมา
อืมเราก็มาเวลา
อืม
อาทิตย์นี้ปล่อยน้ำ
แบบที่เรามา
แปดโมงครึ่งไม่ต้องมารอเลยล่ะ
พ่อครับ
เราก็ทำที่
เออ
ท่าเรือ
น้ำมัน
ต้องต้องวางแผนกันนะ
ไป ใส่กบอ่ะ
ท่าเรือเสร็จก็กลับมา
หรือวันนี้เรามาเจอคนเยอะวะ
เจอคนเยอะนะ
ใช่ไหม
เขาบอกว่าวันนี้เยอะผิดปกติ
เออ
ตำรวจไปเตะบอลด้วยแหละ
โอ้
ตำรวจไปเตรียมวัดฝั่งนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ทีมอะไรหมอนทอง
หมวกทอง
หมวกหมวกหมวกทองเหรอ ตำรวจท่าอุเทนป่ะ
ยี่สิบวันนะ
อ๋อเขาไม่ได้ดำเลยเหรอนาเนี่ย
บ้าน
ถ้าเหมือนทำบ้านติดกับนาลงมา
อืม
นาไม่ท่วม
เขาก็คิดดีนะเขาไม่ถมที่
ใช่ ว่าข้างล่าง
เออ คนยิ้มต้องถมแล้วค่อยสร้าง
มากันสองคนบ้าน
เป็นร้านค้า
ร้านค้าเลย ลึกเลยบ้าน
โอ้ลึกตรงนี้ลึกเลย สองซ้ายเลย แตงโม คลาสสิกคันนี้รถอะไรญี่ปุ่นนะ
ฮุนได วัดโพสิ ธาราม บ้านท่า แขงเมืองท่าแขง
ท่าเมือง
แขงเมืองท่าแขก
ท่าแขกแขกเมือง แขวงเมืองท่าแขกแขกแขวงแขวง
แขวงบ่
แขวงเมืองท่า
ท่าแขก
แขก